หนูดีสามารถอ่านใจคุณได้นะคะ ถ้าอยากจะลองพิสูจน์เนี่ย เดี๋ยวหนูดีจะเขียนคำตอบสุดท้าย ที่เพื่อนๆจะต้องได้ลงในกระดาษก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บเอาใส่ในหมวก สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเลือกดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือเลือกหมายเลขอะไรก็ได้ระหว่างหนึ่งถึงสิบ จำไว้ให้ดีนะว่าเลือกเลขอะไรไว้ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆบวกเลขนั้นเข้ากับเลขหก ง่ายใช่ไหมล่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้คุณลบออกด้วยเลขสาม แล้วคุณก็จะได้เลขใหม่จากตรงนี้ แล้วเลขนี้ก็ให้คุณไปลบออกกับเลขตัวแรกที่คุณเลือกค่ะ ในระหว่างหนึ่งถึงสิบ และนั่นก็คือคำตอบของคุณค่ะ แล้วหนูดีก็จะเริ่มอ่านใจพวกคุณแล้วนะคะ และถ้าเกิดหนูดีอ่านใจพวกคุณได้แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ และคำตอบของพวกคุณก็คือ หนูดีทายใจใครถูกบ้างอย่า